สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถขุดที่ได้รับความสนใจมากที่สุดแห่งปี 2026 นั่นก็คือ Komatsu PC400 รถขุดที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในสายการผลิตของค่าย Komatsu สำหรับใครที่ชื่นชอบเครื่องจักรกลหนักหรือทำงานในสายก่อสร้าง เหมืองแร่หรือโครงการขนาดใหญ่บอกได้เลยว่าเครื่องนี้เป็นหนึ่งในสุดยอดตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม Komatsu PC400 รุ่นปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่หมดเพื่อให้เหมาะสมกับงานที่หลากหลายและหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินการยกหินการทำงานในพื้นที่ก่อสร้างขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งในงานเหมืองแร่จุดเด่นที่เห็นได้ชัดตั้งแต่แรกก็คือขนาดที่ใหญ่ขึ้น โครงสร้างที่แข็งแรงและการใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงเพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น หนึ่งในความประทับใจของ Komatsu PC400 คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกำลังมหาศาล เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่ให้ทั้งพลังและความประหยัดน้ำมันไปพร้อมกัน ทำให้ผู้ประกอบการลดต้นทุนเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ขณะเดียวกันยังคงรักษาพลังในการขุด ยกและทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุด ระบบไฮดรอลิกถูกพัฒนาขึ้นใหม่ให้การเคลื่อนไหวของแขนขุดและบุ้งกี่ทำได้อย่างรวดเร็ว นุ่มนวลและแม่นยำมากกว่าเดิมซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานที่ต้องการความละเอียดสูง นอกจากเรื่องกำลังและสมรรถนะแล้ว Komatsu PC400 ยังเน้นไปที่ความสะดวกสบายของผู้ขับขี่อีกด้วย ห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขึ้น เก้าอี้นั่งปรับระดับได้ตามสรีระ พร้อมระบบกันสะเทือนที่ลดแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสาร เสริมด้วยระบบปรับอากาศและการควบคุมที่ทันสมัย ทำให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ในด้านความปลอดภัย Komatsu ก็ไม่เคยมองข้ามรถขุดรุ่นนี้ติดตั้งระบบกล้องรอบทิศทางทำให้ผู้ขับมองเห็นสภาพแวดล้อมได้ชัดเจน มีระบบเตือนการชนระบบบล็อกความปลอดภัยของแขนขุดและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อทำงานในพื้นที่เสี่ยงอันตราย สิ่งเหล่านี้ช่วยลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Komatsu PC400 รุ่นใหม่ก็ดูทันสมัยและแข็งแกร่ง ตัวเครื่องใช้โทนสีดำด้านแบบพรีเมียมที่ดูหรูหราในโชว์รูม แต่ในขณะเดียวกันก็ดูทรงพลังเมื่อออกไปทำงานในไซต์จริง ความสวยงามกับความแข็งแรงถูกผสมผสานไว้อย่างลงตัว ทุกเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบมาให้ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วย อีกหนึ่งจุดขายของ Komatsu PC400 คือเทคโนโลยี Smart Operation System ที่เข้ามาช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบนี้สามารถปรับโหมดการทำงานตามลักษณะงานอัตโนมัติ เช่นโหมดขุดดินโหมดยกหินหรือโหมดทำงานต่อเนื่องในเหมือง ทำให้เครื่องจักรสามารถปรับสมดุลระหว่างพลังงานและประสิทธิภาพเชื้อเพลิงได้อย่างเหมาะสม และยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบออนไลน์เพื่อตรวจสอบสภาพเครื่องจักรแบบเรียลไทม์ เจ้าของสามารถดูข้อมูลการใช้งาน การซ่อมบำรุงและสถานะต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ได้ทันที Komatsu PC400 รุ่น 2026 ยังผ่านมาตรฐานสิ่งแวดล้อมระดับสากล ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และใช้ระบบบำบัดไอเสียรุ่นใหม่ ทำให้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม และต้องการเครื่องจักรที่เป็นมิตรกับโลกไปพร้อมๆกัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดขนาดใหญ่ที่ทั้งแข็งแรง ประหยัดพลังงานใช้งานง่ายและปลอดภัย Komatsu PC400 รุ่นปี 2026 ถือว่าเป็นคำตอบที่ครบถ้วนที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะใช้ในงานก่อสร้างสะพาน ถนนอาคารหรือเหมืองขนาดใหญ่เครื่องจักรรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด และด้วยชื่อเสียงของ Komatsu ที่อยู่ในวงการเครื่องจักรมายาวนานหลายสิบปี ก็ยิ่งทำให้มั่นใจได้ว่าคุณกำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับธุรกิจของคุณ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆคนไหนอยากเห็นการทำงานจริงของ Komatsu PC400 หรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Komatsu ใกล้บ้านคุณและอย่าลืมกดติดตามช่อง Car Review ของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องจักรกลหนัก รถยนต์หรืออุปกรณ์ใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันต่อเนื่อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ